ลาวกระแตเล็กท่อนที่สอง มีเรเร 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 เร มีเรเร มีแค่นี้เอง มีตัวมีกับตัวเร มือขวาก่อน อย่างนี้ <coughs> มีเรเร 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 เร มีเรเร ต่อไป ซอน ซอน ลา โด เร อันนี้ช้านะคะ ซอน ซอน ลา โด เร ต่อไปโน้ตเดิมแต่เร็วขึ้น ซอน ลา โด เร เอาตรงนี้รวมกัน ซอน ซอน ลา โด เร ซอน ลา โด เร อ่าคราวนี้เอาตั้งแต่ต้น พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม มีเรเร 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 เร มีเรเร ซอน ซอน ลา โด เร ซอน ลา โด เร ขออีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ต่อไป ซอน มีซอน มีซอน มีเร โด เร โด โน้ต เอามือซ้ายขึ้นไปก่อน ซอน มีซอน มี นะ ซอน มีซอน มีซอน มีเร โด เร โด อันที่หนึ่งลงโดก่อน พร้อมกันตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ซอน มีซอน มีซอน มีเร โด เร โด ต่อไปคล้ายกันเลย ซอน มีซอน มีซอน มีเร โด เร มี อันแรกโด อันที่สองมี เอารวมกันสองอัน โดก่อนแล้วไปมี หนึ่ง สอง สาม ซอน มีซอน มีซอน มีเร โด เร โด ซอน มีซอน มีซอน มีเร โด เร มี นะ อ่ะ ลองตั้งแต่มีเรเร หนึ่ง สอง สาม ซอนซอน ลาโด เร แล้วก็แบบสั้น ซอนลาโดเร ขึ้นไปซอน มีซอนมีซอนมีเรโดเรโดซอน มีซอนมีซอนมีเรโดเรมี ลองอีกทีหนึ่งตั้งแต่ต้นหนึ่งสองสาม ซอนซอนลา โด เร ซอนลาโดเร ซอน มีซอนมีซอนมีเรโดเรโดซอน มีซอนมีซอนมีเรโดเรมี ต่อไปเหมือนอันแรกซอน มีซอนมีซอนมีเรโดเรโด กลับมาลงโดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทั้งหมดมันจะเป็นสามครั้งอันที่หนึ่งลงโด อันที่สองมีอันที่สามโด เอาลองตรงนี้สามครั้งนะคะโดมีแล้วก็โดหนึ่งสองสามซอน มีซอนมีซอนมีเรโดเรหนึ่งซอน มีซอนมีซอนมีเรโดเรสองซอน มีซอนมีซอนมีเรโดเรโด หลังจากนี้ง่ายแล้วเหมือนท่อนหนึ่งเลย ending เหมือนกัน เราจะตอนจบเนี่ยมันจะเหมือนกับท่อนหนึ่งเลยมีเรโดซอนลาซอนมีซอนลาโดโดโดมีเรโดซอนลาซอนมีซอนลาซอนซอนซอน คราวนี้เราจะลองซ้อมตั้งแต่ซอนมีซอนมี ซอนมีเรโดเรโดจนถึงตอนจบ หนึ่งสองสาม อ่าคราวนี้ลองตั้งแต่แรกเลยค่ะมีเรเรมาเลยนะหนึ่งสองสาม อ่าโอเค อันนี้ก็จบท่อนสองนะคะ แล้วเราก็จะเล่นท่อนสอง สองครั้งเหมือนกันไปซ้อมกับคลิปเต็มได้เลย แต่ตรงนี้นะที่มันเป็นซอนมีซอนมีเนี่ย เราสามารถเล่นได้หลายแบบ เราสามารถเล่นเป็นคู่แปดก็ได้ ใช้เสียงต่ำก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ใช้เสียงต่ำได้นะคะ ลองไปซ้อมกับคลิปเต็มค่ะ